สวัสดีครับ นี่คือวิดีโอบล็อกตอนที่ 583 ของโตติงต๊อง Audio Event and Communication ครับสำหรับวิดีโอบล็อกในวันนี้ครับ ผมจะมาคุยกันเพิ่มเติมครับจากวิดีโอบล็อก 2 ตอนก่อนหน้า คือผมได้รีวิวไมโครโฟนที่ใช้สำหรับตรวจวัดคลื่นเสียงในอากาศไปแล้ว 2 รุ่นใช่ไหมครับ รุ่นแรกราคาต่ำกว่า 10,000 บาท และรุ่นที่ 2 สูงกว่า 10,000 บาท แต่ไม่เกิน 20,000 บาท คุณก็น่าจะพอรู้แล้วครับว่าไอ้2รุ่นนี้เนี่ยของแพงมันให้อะไรมากกว่าของถูกบ้าง ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ละเอาไว้ตามแต่การตัดสินใจในการเลือกซื้อของคุณเลยครับ แต่อย่างไรก็ตามครับ การที่เราเนี่ยจะเลือกซื้อไมโครโฟนที่ใช้สำหรับตรวจวัดเสียงในอากาศหรือ Measurement Microphone รุ่นใดก็ตามถูกหรือแพงอย่างไร มันจะมีองค์ประกอบอื่นให้เราต้องนำมาพิจารณาเพิ่มเติมอีกนั่นเองครับ และในวิดีโอบล็อกตอนนี้เราก็จะคุยกันตามนั้นนั่นแหละ และเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ เป็นข้อๆครับ ก่อนหน้าที่เราจะซื้ออุปกรณ์ใดๆก็ตามมาใช้ทำงานเพื่อให้ชีวิตของเราง่ายขึ้นเนี่ยครับ เราก็ควรที่จะต้องรู้ใช่ไหมครับ ผมเชื่อว่าหลายคนก็ศึกษานะฮะว่ามันทำงานอย่างไรอย่างคร่าวๆ แล้วก็ logic ในการออกแบบเนี่ยรวมไปจนถึงเพราะเหตุใดมันถึงผลิตออกมาเป็นแบบนี้ ก็เป็นสิ่งที่จำเป็นต้องรู้เช่นเดียวกันครับแบบคร่าวๆ ไม่อย่างนั้นเนี่ยคุณอาจจะเสียเงินเปล่า หรือคุณอาจจะเสียเงินแพงเกินไปโดยใช่เหตุก็ได้ครับ อย่างตัวที่ผมถืออยู่ในมือเนี่ยครับก็เป็นรูปร่างของไมโครโฟน measurement ทั่วไป หน้าตาของมันเป็นแบบนี้ครับ เราก็จะเห็นแล้วว่าไมโครโฟนที่ใช้สำหรับตรวจวัดคลื่นเสียงในอากาศเนี่ยส่วนใหญ่ด้านหน้าจะเรียวๆผอมๆครับเล็กๆเหมือนหลอดดูดกาแฟ ส่วนด้านหลังครับก็จะเป็นกระเป๋อครับเสียบสาย XLR ปล่อย Phantom 12-48 โวลต์ในบางรุ่นนะครับแล้วก็เอาไปใช้กับอุปกรณ์งานเสียงมืออาชีพได้เลย แต่ทีนี้ครับ ไอเดียของการใช้ไมโครโฟนสำหรับตรวจวัดคลื่นเสียงในอากาศเนี่ยมันจะคล้ายคลึงกับเทอร์โมมิเตอร์ที่เราใช้สำหรับวัดความร้อนในเนื้อครับ รูปเนี่ยก็เป็นประมาณนี้เลยคุณก็จะเห็นครับว่าดีไซน์ของมันเนี่ยก็จะใกล้เคียงกัน จุดที่เป็นเข็มครับคือจุดตรวจวัดอุณหภูมิครับ ทีนี้เนี่ยหลายคนก็คงจะถามว่าทำไมตัวตรวจวัดอุณหภูมิเนี่ยมันต้องเป็นเข็มทิ่มเข้าไปด้วยทำไมมันไม่ใช่แท่งธรรมดา คืออย่างนี้ถ้าเกิดว่าไอ้แท่งวัดเนี่ยมันมีความใหญ่ประมาณหนึ่งมันก็มีอุณหภูมิของตัวเองครับเมื่อคุณเสียบเข้าไปในเนื้อ มันก็ทำให้อุณหภูมิของเนื้อลดลงและค่าที่ได้เนี่ยอาจจะไม่แม่นยำก็ได้ไมโครโฟนที่ใช้สำหรับตรวจวัดคลื่นเสียงในอากาศก็เหมือนกันครับเขาจำเป็นที่จะต้องทำให้หัวของมันเนี่ยเรียวเล็กที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้เพื่อให้คลื่นเสียงที่อยู่ในย่านซึ่งมนุษย์ได้ยินเป็นส่วนใหญ่เนี่ยไม่สะท้อนครับให้มันอ้อมผ่านไปจนถึงด้านหลังของไมโครโฟนนั่นเองและถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยได้มีโอกาสไปเยือนแลบที่เกี่ยวกับเสียงต่างๆครับคุณอาจจะเห็นไมโครโฟนตรวจวัดแบบนี้แบบไม่มีกระเปาะก็ได้นะครับมันจะเป็นแค่แท่งหลอดกาแฟยาวๆต่อสายบางๆเข้าเครื่องวัดเสียงเลยนั่นเป็นเพราะว่าไมโครโฟนเหล่านั้นเนี่ยครับเขาต้องการไม่ให้มันมีการสะท้อนต่อคลื่นเสียงในย่านที่มนุษย์ได้ยินเลยแม้แต่น้อยนั่นเองและเครื่องวัดเสียงเนี่ยมันก็มีวงจรปรับปรุงคุณภาพสัญญาณอยู่แล้วไม่เหมือนกับแบบนี้ครับที่เราจะต้องเอาไปต่อกับ interface เอาไปต่อกับมิกเซอร์แล้วต้องปล่อย phantom ผ่านหัว XLR ซึ่งไซส์มันก็ใหญ่ มันจึงเป็นที่มาครับว่าในจุดเชื่อมต่อระหว่างหลอดกาแฟกับกระเปาะเนี่ยครับ มันจะมีความ โค้งครับไม่รู้ว่าจะเห็นไหมนะฮะเพราะว่าเขาต้องการที่จะให้เสียงเนี่ยมันไม่ย้อนกลับมาสะท้อนที่หน้าหัวไมค์เกิดเป็นการหักล้างหรือเสริมกันทางเฟสในบางความถี่นั่นเองครับ และนี่แหละครับก็คือไอเดียคร่าวๆของไมโครโฟน measurement หรือไมโครโฟนที่ใช้สำหรับตรวจวัดคลื่นเสียงในอากาศลืมไปเลยครับถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยต้องการที่จะวัดเสียงโดยที่ให้ตัวไมโครโฟนมีผลต่อเสียงน้อยที่สุดตามทฤษฎีเลยครับมันก็ทำได้คุณต้องเจาะกำแพงเข้าไปคุณต้องเจาะพื้นลงไปคุณต้องเจาะเพดานขึ้นไปครับแล้วเอาไมโครโฟนเนี่ยฝังเข้าไปโดยให้ขอบของหัวเนี่ยพอดีกับพื้นผิวพอดี อันนั้นล่ะครับคือค่าที่วัดได้โดยที่ไม่รบกวนต่ออะคูสติกของสถานที่อย่างแท้จริงซึ่งส่วนใหญ่มันเป็นไปไม่ได้ครับ Diffuse Field Free Field มันคืออะไรวะ ทำไมมันต้องรู้ด้วยไมโครโฟนตรวจวัดคลื่นเสียงเนี่ย คุณแค่แหย่เข้าไปที่แหล่งกำเนิดเสียง ชี้ไปหาแหล่งกำเนิดเสียงก็พอไม่ใช่เหรอ นี่แหละครับคือปัญหาครับ ถ้าเกิดว่าไมโครโฟนที่ใช้สำหรับตรวจวัดคลื่นเสียงในอากาศเนี่ยเป็น omnidirectional ทุกความถี่อย่างสมบูรณ์ตามอุดมคติเป๊ะๆคุณจะแหย่ด้านไหนเข้าหาแหล่งกำเนิดเสียง มันก็จะคือกัน รับความถี่แสดงผลออกมาเหมือนกันทุกประการไม่ว่าผมจะหันด้านไหนเข้าหาแหล่งกำเนิดก็ตามครับ แต่ทีนี้เนี่ยครับในชีวิตจริงเนี่ยเราไม่สามารถที่จะได้ omnidirectional อย่างสมบูรณ์ในทุกความถี่ที่เราต้องการได้ เมื่อเสียงที่เป็นความถี่สูงเนี่ยกระทบกับด้านหน้าของไมโครโฟนตรวจวัด แม้ว่ามันจะเป็น omnidirectional ถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยลองเปลี่ยนด้านดูครับ แหล่งกำเนิดเสียงอยู่ตรงนี้ คุณลองเอาด้านข้างของไมค์มาวัด คุณลองเอาด้านหลังของไมค์มาวัด คุณลองเอาด้านล่างของไมค์มาวัด คุณจะเห็นเลยครับว่าการตอบสนองที่ความถี่สูง หรือกลางสูงไปจนถึงสูงเนี่ยมันเปลี่ยนไป เพราะว่ามันมีแรงดันของเสียงในอากาศที่ความถี่สูงเนี่ย มันสะสมอยู่ตรงหัวของไมโครโฟนนั่นเองครับ ทีนี้เนี่ยครับไมโครโฟนที่ใช้สำหรับ Free Field เนี่ยซึ่งเป็นไมโครโฟนตรวจวัดส่วนใหญ่ มันจะแฟลตครับ เมื่อเราเอาแหล่งกำเนิดเสียงเนี่ยมาจ่อที่ด้านหน้าของมันพอดี ส่วนไมโครโฟนที่มีการตอบสนองความถี่แบบ diffuse field เนี่ยก็คือมันจะแฟลตเมื่อคุณตั้งฉากมันกับแหล่งกำเนิดเสียงครับ และสำหรับคนที่ต้องการ alignment ระบบเสียง หรือต้องการที่จะดูตัวแปรทางเวลาต่างๆ กรุณาหันหน้าไมค์เข้าหาแหล่งกำเนิดเท่านั้นนะครับ ถ้าคุณต้องการ alignment อุปกรณ์เหล่านั้น ไม่ว่าจะเป็นไมค์ diffuse หรือไมค์ free field ก็ตามทีครับ แต่ทีนี้ครับ เราก็ต้องคุยกันต่อถึงสาเหตุของการมีอยู่ระหว่างไมโครโฟน free field กับไมโครโฟน diffuse field ถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยใช้สำหรับงานปรับจูนระบบเสียงเป็นหลัก อันนั้นแน่นอนครับ เสียงจากแหล่งกำเนิดเนี่ยจะมีความดังมากกว่าเสียงสะท้อนในสถานที่ คุณใช้ไมโครโฟน free field ไปได้เลยครับ แต่ถ้าเกิดว่างานของคุณเนี่ยจำเป็นที่จะต้องไปวัดคลื่นเสียงในอากาศ หรือว่าไปทำงานระบบเสียงในที่ที่ก้องมากๆ จนกระทั่งเสียงสะท้อนเนี่ยแทบที่จะมีความดังเท่ากับเสียงจากต้นทาง หรือแหล่งกำเนิดไมโครโฟน diffuse field ก็อาจจะเหมาะสำหรับคุณมากกว่า คือคุณเอาไมโครโฟน diffuse เนี่ยไปใช้ใน free field แล้วหันหน้าเข้าระบบเสียง high มันจะเยอะครับ high มันจะไม่ค่อยมีความเที่ยงตรงเท่าไหร่ และในเวลาเดียวกันครับ ถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยเอาไมโครโฟน free field ไปใช้ในที่ที่เสียงก้องมากๆ แล้วแหย่เข้าหาต้นกำเนิดเสียง เสียงแหลมหรือความถี่สูง มันก็จะหดกว่าความเป็นจริงความเที่ยงตรง มันก็หายไป หลังจากที่คุณปวดหัวในสิ่งที่ผมอธิบายให้จินตนาการไป 2 ข้อข้างต้น ในที่สุดครับ เรามาเข้าสู่ข้อแรกของความแตกต่างระหว่างของถูกและของแพงกันดีกว่าครับ ซึ่งมันก็คือ QC นั่นเองครับ คืออย่างนี้ ถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยต้องการที่จะไปซื้อไมโครโฟน measurement ที่ราคาต่ำกว่าหมื่นหรือราคาต่ำกว่า 5,000 กรุณาซื้อพร้อมกันให้ได้มากกว่า 1 ตัวในครั้งเดียว และควรที่จะมีจำนวนครอบคลุมลักษณะงานของคุณตั้งแต่ต้นครับ คุณอย่าทยอยซื้อเป็นอันขาด เฮ้ยเดือนนี้ซื้อ 1 ตัว อีก 6 เดือนซื้อ 1 ตัว อีก 1 ปีซื้ออีก 2 ตัว คุณจะได้ไมโครโฟนที่ไม่สามารถใช้งานทดแทนกันได้ 100% เต็ม นั่นเป็นเพราะว่า voice หรือหัวของไมโครโฟนเนี่ยคือจุดที่คลาดเคลื่อนตาม QC มากที่สุดนั่นเองครับ ของถูกเนี่ย QC แม่งก็หลวม ของแพง QC แม่งก็กระชับมากขึ้น และถ้าเกิดว่าคุณซื้อของแพงซึ่งแม่งแพงแบบหลายหมื่นขึ้นไปเนี่ยครับ voice microphone เนี่ยนอกจาก QC แต่ละล็อตมันจะค่อนข้างเคร่งแล้ว เขาจะต้องวัดด้วยครับว่าแต่ละเม็ดแต่ละ voice เนี่ยยังอยู่ในมาตรฐานที่ผู้ผลิตยอมรับได้หรือไม่ นั่นหมายความว่าเวลาที่ผู้ผลิตของแพงเนี่ยเขาสั่ง voice microphone เข้ามา ไม่ใช่ว่าทุกเม็ดหัวไมค์จะเข้าไปอยู่ในด้ามไมค์และส่งขายได้ทันทีนะครับ เขาต้องเลือกและคัดทิ้งก่อน มันจึงเป็นที่มาของความแพงนั่นเองครับ โดยตัวอย่างที่เห็นอย่างชัดที่สุดสำหรับผมเลยครับ ก็คือไมโครโฟน measurement ราคาถูกเนี่ยล็อตหนึ่งวัดได้ปกติดีครับ เราก็ไม่ได้รู้สึกอะไร แต่ว่าอีกล็อตหนึ่งครับ มัน flip 180 องศาที่ 1 กิโลเฮิรตซ์เป๊ะๆ ซึ่งกูงงมากเลยครับว่ามันเกิดขึ้นได้อย่างไร ไมโครโฟนตรวจวัดรุ่นเดียวกันครับ เลขรุ่นเลขเดียวกัน แต่วัด phase ออกมาแล้ว flip 180 องศาที่ 1 กิโลเฮิรตซ์กับอีกตัวหนึ่งในล็อตก่อนหน้าที่ไม่เป็น โอ้รอบนั้นเนี่ยครับโชคดีมากครับที่เป็นคอร์สสัมมนาที่ผมทำเกี่ยวกับ System Tuning แล้วมีคนเอามาให้ผมเช็คให้ แล้วก็บอกว่าเอาไปจูนระบบเสียงแล้วรู้สึกว่าระบบมันทำงานแปลกๆ <laughs> ก็แปลกแหละคุณใช้ของที่ราคาถูกแล้ว QC แม่งเละนะครับ <laughs> กรุณาซื้อของแพงหรือว่าคุณใช้แบรนด์ที่ไว้ใจได้เถอะ สำหรับคำว่า DOA เนี่ยครับมันย่อมาจาก Dead on Arrival ครับก็คือเสียตั้งแต่เปิดกล่องขึ้นมา ของถูกเนี่ยครับผมเคยเจอแล้วครับไมโครโฟนตรวจวัด 2 ตัว ตัวที่ 1 ใช้งานได้ปกติดีครับ กราฟที่วัดได้เนี่ยก็เสถียรดี แต่ว่าตัวที่ 2 ครับ รุ่นเดียวกันล็อตเดียวกัน เปิดขึ้นมาวัดปุ๊บตำแหน่งเดียวกันกราฟแม่งไม่เสถียรเต้นเป็นเจ้าเข้าเลยครับ ปรากฏว่ากระเปาะที่มีวงจรปรับปรุงคุณภาพสัญญาณเสียงแม่งชำรุดจากโรงงาน ของแพงเนี่ยโอกาสที่มันจะเป็นค่อนข้างยากครับ เพราะว่าเขาต้องทดสอบก่อนที่จะบรรจุลงกล่องแล้วส่งมาขายคุณนั่นเองครับ และคุณลองคิดตามผมดูให้ดีนะครับว่า ถ้าเกิดว่าของถูกเนี่ย มันมีโอกาส DOA ตั้งแต่คุณไปซื้อมา แล้วถ้าคุณใช้ไปเรื่อยๆล่ะ โอกาสที่มันจะเสื่อม หรือโอกาสที่มันจะชำรุดโดยที่ไม่บอกไม่กล่าวเนี่ยมันจะสูงขนาดไหน มันจึงเป็นที่มาไงครับว่าผมอยากให้คุณซื้อไมโครโฟนตรวจวัดที่ราคาต่ำกว่า 10,000 บาท พร้อมกันให้เกิน 1 ตัวครับ และควรที่จะซื้อให้มีจำนวนตามที่คุณต้องการใช้งานให้จบในครั้งเดียวนั่นเอง เรื่องของวัสดุของไมโครโฟนตรวจวัดคลื่นเสียงในอากาศเนี่ยครับผมบอกคุณเลยว่าถ้าเราพิจารณาแค่ body ภายนอกเนี่ยผมเฉยๆมากเลย ของถูกของแพงจับแล้วก็รู้ แต่ว่าเราไม่ได้เอาไมโครโฟน measurement ไปจ่อกลอง เราไม่ได้เอาไมโครโฟน measurement ไปให้นักร้องใช้ครับ มันจะถูกตั้งอยู่เฉยๆครับ ไม่ว่าจะวางพื้นอยู่บนขาตั้งไมค์หรือห้อยลงมาจากเพดานอะไรก็ว่ากันไป แต่สิ่งที่ผมอยากจะให้คุณคำนึงถึงครับ เรื่องของวัสดุก็คือไดอะแฟมที่อยู่ใน voice ของไมโครโฟน แล้วก็อุปกรณ์ที่ประกอบวงจรปรับปรุงคุณภาพสัญญาณครับ ไดอะแฟมที่อยู่ใน voice ของไมโครโฟนเนี่ยครับส่วนใหญ่แล้วเนี่ยทำมาจากไมล่า ไมล่าเนี่ยก็จะมีคุณสมบัติที่คล้ายกับแผ่นพลาสติกบางๆครับ ซึ่งแน่นอนแหละว่าอุณหภูมิร้อน อุณหภูมิเย็น ความตึงผิวเนี่ยก็มีความแตกต่างกัน ซึ่งจะนำมาสู่ frequency response ที่มีความไม่คงที่แล้วแต่อุณหภูมิที่คุณเอาไมโครโฟนไปใช้นั่นเองครับ ทีนี้ครับผมเคยเจอไมโครโฟนตรวจวัดรุ่นหนึ่งครับ ราคาแพงคือแพงเหี้ยๆไดอะแฟมของมันไม่ใช่ไมล่าแต่ไดอะแฟมของมันเป็นไทเทเนียมครับ ดังนั้นเนี่ยแรงตึงผิวของไดอะแฟมไม่เปลี่ยนครับ ไม่ว่าคุณจะอยู่ในอุณหภูมิเท่าไหร่ก็ตามยกเว้นว่าคุณจะเอาไปใช้ในห้องที่ร้อนเกิน 65 องศา หรือว่าใช้ในที่ที่เยือกแข็งนะฮะซึ่งเราก็ไม่ค่อยจะเอาไปใช้ในงานแบบนั้นกันอยู่แล้ว แต่ว่าผมเคยใช้ไมโครโฟนตัวนั้น เราเห็นเลยครับว่าไม่ว่าอุณหภูมิของห้องหรือความชื้นจะเป็นอย่างไร ค่าที่ได้เนี่ยแทบที่จะไม่เปลี่ยนไปจากเดิมเลย ซึ่งตรงนี้สำคัญมากๆ และอย่างที่2เลยครับที่สำคัญไม่แพ้กันคือ คุณภาพของอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่ประกอบขึ้นมาเป็นวงจรในกระเป๋าตรงนี้ครับ ก็แน่นอนนะครับว่าของแพงเนี่ยอุปกรณ์ส่วนใหญ่เนี่ยจะมีความคลาดเคลื่อนอยู่ที่ประมาณ 1% สูงสุดก็คือ 5% แต่ของถูกเนี่ยครับมักจะใช้อุปกรณ์ที่ มีความคลาดเคลื่อนสูงสุดอยู่ที่ประมาณ 10% ซึ่งถ้าเกิดว่าเราเนี่ยพูดถึงไมโครโฟนทั่วไปก็คงจะไม่มีปัญหาอะไร แต่ถ้าไมโครโฟนตรวจวัดที่เราเนี่ยจะต้องไว้ใจว่าใช้ทดแทนกันได้ และใช้เวียนไปมาได้โดยที่คุณไม่จำเป็นต้องแปะเบอร์เอาไว้ แล้วคุณต้องใช้เฉพาะให้ตรงเบอร์ เรื่องเหล่านี้จำเป็นมากๆครับ ของแพงยังไงก็ตามครับ ความคลาดเคลื่อนและเรื่องของวัสดุเนี่ยคุณภาพมันสูงกว่าอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ครับ เอาอย่างนี้เลยครับ ถ้าเกิดว่างานของคุณเนี่ยไม่มีความจำเป็นที่จะต้องวัดออกมาแล้วเซ็นรับรองผล และสามารถที่จะให้คนอื่นเข้ามาสอบทานกระบวนการในการตรวจวัดย้อนหลังได้ และให้ได้ผลที่ใกล้เคียงกันที่สุด คุณไม่จำเป็นที่จะต้องซื้อของแพงที่มีไมโครโฟน correction curve มาให้ครับ คืออย่างนี้ครับไมโครโฟน correction curve เนี่ยมันทำขึ้นมาเพื่อทำให้ไมโครโฟนแต่ละรุ่นแต่ละตัวแต่ละ serial number เนี่ยมัน flat เป็นไม้บรรทัดครับในซอฟต์แวร์วัดเสียงของคุณ คือปกติแล้วเนี่ยครับถึงแม้ว่าไมโครโฟนที่ใช้สำหรับตรวจวัดเนี่ยมันจะมีมาตรฐาน IEC ที่จะบอกอยู่ว่าความคลาดเคลื่อนเนี่ยของการตอบสนองความถี่ รวมไปจนถึงเฟสมันทำได้ไม่เกินเท่าไหร่ แต่มันก็ไม่ได้หมายความว่าไมโครโฟนตรวจวัดตัวนั้นจะแฟลตเป็นไม้บรรทัดครับไมโครโฟน correction curve เนี่ยทำขึ้นมาเพื่อให้มันแฟลตโดยสมบูรณ์ และทำให้ไมโครโฟนที่คุณซื้อเนี่ยสามารถใช้ทดแทนกันได้ 100% up up เลยล่ะครับ และถ้าเกิดว่าอย่างผมอย่างเงี้ย ผมไปวัดนู่นวัดนี่ ไปตรวจนู่นตรวจนี่ และผมต้องพร้อมที่จะถูก audit ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของระบบเสียง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเสียงมลพิษ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ การทำ acoustic treatment ต่างๆ ใช่ ผมก็จะต้องใช้ไมโครโฟน correction curve ที่สอดคล้องกับ serial number ของไมโครโฟนแต่ละตัวทุกครั้ง เพราะว่าไอคนที่จะมา audit ผมเนี่ย เขาก็จะมีไมโครโฟนซึ่งใช้ correction curve โดยเฉพาะของเขาเช่นเดียวกัน เราจำเป็นจะต้องมองในลักษณะที่แฟลตเป็นไม้บรรทัดอย่างแท้จริง และนี่คือหนึ่งในอีกสาเหตุหลักที่คุณควรจะซื้อของแพงครับ ย้ำครับ ถ้าคุณไม่จำเป็นจะต้องเซ็นรับรองผล และคุณไม่จำเป็นที่จะต้องถูกสอบทานย้อนหลังถึงกระบวนการในการตรวจวัดคลื่นเสียงในอากาศ ไมโครโฟน correction curve อาจจะไม่จำเป็น และคุณก็ไม่จำเป็นจะต้องซื้อของแพงเสียทีเดียวครับ สำหรับคนเนี่ยที่มีความคิดว่ากูซื้อไมโครโฟนแต่ละทีไมโครโฟนจ่อกลองไมโครโฟนร้องและพูดไมค์ลอยเอยอะไรเอยเนี่ยเขามักจะรับประกันสูงสุดแค่2ปี 2 ปีแล้วก็จบกันเสียนิดเสียหน่อยอาการไม่ค่อยออกเท่าไหร่เนี่ยถ้าคุณยังอยากจะซ่อมก็ต้องเปลี่ยนคืออย่างนี้ครับไมโครโฟนที่ใช้สำหรับตรวจวัดของถูกเนี่ยมันก็คงจะอยู่ในลักษณะประมาณนั้น ยิ่งถ้าเกิดว่าคุณซื้อของที่ราคาต่ำกว่า 5,000 ลงไป มันอาจจะไม่มีการรับประกันให้คุณเลยก็ได้ครับ ตราบใดที่เสียงยังออกก็แปลว่าไมโครโฟนไม่เสีย แม้ว่ามันอาจจะ DOA แม้ว่ามันอาจจะคลาดเคลื่อนตาม QC เยอะก็ตาม แต่ไมโครโฟนของแพงเนี่ยครับที่ 10,000 บาทขึ้นไปเนี่ยผมเคยเจอแบบโหดสัตว์ครับรับประกัน 10 ปี 10 ปีในที่นี้ครับถ้าไมโครโฟนของคุณไม่ตกลงพื้นแล้ว voice มันเบียดหรือพัง ถ้าใช้ไปแล้วเนี่ยคุณเทียบกับไมโครโฟนตัวอื่นที่มี แล้วคุณรู้สึกได้ถึงความเสื่อมสภาพของไดอะแฟมหรือวงจรภายในคุณส่งเคลมได้เลยครับ แล้วเขาก็จะซ่อมหรือบางครั้งเนี่ยก็เปลี่ยนอุปกรณ์เท่าที่จำเป็นแล้วส่งคืนให้คุณ โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายยกเว้นแต่ว่าคุณซื้อของนอกคุณก็ต้องส่งไปส่งกลับกันเองนะครับแพงหน่อย แต่ถ้าเกิดของถูกเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วก็เปลี่ยนเลยครับ อย่าไปคิดเยอะครับ และในกรณีแบบนี้เนี่ยครับ ถ้าเกิดว่ามันถึงคิวที่คุณจะต้องเปลี่ยนไมโครโฟน หรือไมโครโฟนของคุณเนี่ยเสียจนซ่อมไม่ได้ เขาก็จะ offer exchange ให้คุณด้วย คือคุณไม่จำเป็นที่จะต้องซื้อราคาเต็ม เขาจะมีราคาที่ต่ำกว่าครับ เป็นราคาเฉพาะสำหรับ exchange เหมือนกับตอนที่คุณส่ง iPhone ไปซ่อมแล้วคุณจ่าย flat rate อะไรประมาณนั้นนั่นแหละครับ นี่แหละครับก็คือความแตกต่างครับโดยรวมของการเลือกซื้อไมโครโฟนที่ใช้สำหรับตรวจวัดคลื่นเสียงในอากาศของถูกและของแพงความแตกต่างก็จะเป็นประมาณนี้ครับ แน่นอนล่ะครับว่าของแพงเนี่ยมันก็อาจจะมีอะไรที่ให้คุณมากกว่าสิ่งที่ผมพูดในวิดีโอบล็อกตอนนี้ แต่ว่าโดยหลักแล้วครับ ของแพงมันจะให้ความมั่นใจกับคุณได้มากกว่า มีบริการหลังการขายที่ครอบคลุมมากกว่า และมันทำให้คุณชิปหายน้อยกว่าของถูกนั่นเองครับ แต่ถ้าเกิดว่างานของคุณเนี่ยไม่ได้ซีเรียสอะไรมากมาย คุณจูนเพื่อใช้สำหรับงานในบ้านของคุณ หรืองานในบริษัทของคุณเท่านั้น คุณไม่จำเป็นจะต้องไปคุยกับใครอะไรที่ไหน ไม่มีความจำเป็นจะต้องเซ็นรับรองผล ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องถูก audit สอบทานย้อนหลัง ไม่เป็นไรครับ คุณจะซื้อของถูกแล้วเปลี่ยนไปเรื่อยๆก็ได้ ขอแค่ว่า ซื้อให้มากกว่า 1 ตัวในเวลาเดียวกัน และควรที่จะซื้อให้ได้จำนวนตามที่คุณต้องการตั้งแต่แรกครับ ขอบคุณมากครับ เจอกันใหม่ตอนหน้าสวัสดีครับ